ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดูการติดตั้งนะครับเราเตอร์กระจายสัญญาณ Wi-Fi ของ Xiaomi กัน ตัวนี้เป็นเราเตอร์ที่สั่งมานะครับ ราคา 200 กว่าบาทเองนะเนี่ยครับราคาที่ได้มา 269 บาทนะครับ Xiaomi Mi Router 4C อินเทอร์เน็ตไร้สายนะ คือหลักการของตัวนี้ก็คือเราเอามากระจายสัญญาณให้กับพวกมือถือหรือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับ ให้รับสัญญาณ Wi-Fi ระยะไกลได้ นะครับ โอเคเรามาดูแกะกล่องครับ ตัวนี้ ถือว่าถูกนะที่ผมดูเนี่ยนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ ปกติเราเตอร์เนี่ยมันก็น่าจะเป็นพันเนาะ500ขึ้นอ่ะอย่างต่ำแต่ตัวนี้ได้มา200กว่าบาทเองนะครับเนี่ยแกะกล่องออกมา ก็จะมีตัวรับสัญญาณนะครับ เป็นเราเตอร์1ตัว นะครับ ที่กล่องก็จะเห็นเห็นไหมก็จะมีปลั๊กสายชาร์จนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูที่ตัวกล่องครับเนี่ยมีสัญลักษณ์ MI ชัดเจนเลย นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นลักษณะรูระบาย นะครับตัวนี้เป็นเสารับกระจายสัญญาณนะตัวนี้เสากระจายสัญญาณ นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นชุดปลั๊กนะครับ ที่เสียบเข้าเราเตอร์ โอเค ทีนี้ การติดตั้งเนี่ยเราจะต้องทำการโหลดแอปมานะครับ จะต้องทำการโหลดแอปมา เพื่อทำการเซตค่าตัวเราเตอร์ตัวนี้ นะครับ ไม่ใช่ว่าเรา เสียบเข้าแล้วมันได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปตั้งค่าตั้งรหัสใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับวันนี้เราทำกันยังไง ตัวนี้เป็นช่องเอาสายแลนเสียบเข้านะครับ ช่องสายแลนเสียบเข้า พอสายแลนเสียบปุ๊บตัวเราเตอร์ตัวนี้ก็ปล่อยออกไปนะครับ เราสามารถตั้งรหัส Wi-Fi ได้นะครับ เดี๋ยวพอเสร็จเดี๋ยวผมจะลองทดสอบความเร็วให้ดูนะครับ ว่ามันจะได้ความเร็วขนาดไหนเนาะนะครับ โอเค ตอนนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มีไฟโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ โอเค ตอนนี้เน็ตที่ใช้เป็นเน็ต 3BB นะครับ ความเร็ว1 จิกนะ 1000/100 นะครับ ก็คือดาวน์โหลดได้ 1,000 เมก อัปโหลดได้ 100 นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าผมจะเอาตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ไปกระจายสัญญาณต่อนะครับ ให้บ้านอีกหลังนึงอ่ะ ก็คือมันอยู่ไกลเดินสายไปแล้วไปกระจายต่อให้มันได้ระยะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ โอเค ตอนนี้เราเสียบสายแลนเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้พอเสียบสายแลนเข้าไปแล้วเราจะทำยังไงต่อทีนี้มาดู นะครับ ตัวนี้มันจะมีคู่มือมาด้วยนะครับ มีคู่มือมาด้วย เนี่ย เห็นไหม เขาจะบอกเลยนะครับ คู่มือก็จะเป็นภาษาจีนนะ ภาษาจีนล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีภาษาอังกฤษเลย นะครับ ก็ ให้เราทำการเปิดแอปนะครับ แล้วสแกน QR code นะครับ เพื่อทำการโหลดแอปก่อน นะครับ ถ้าไหนที่สั่งมาก็ดูเป็นแนวทางนะครับ วิธีการเดี๋ยวผมจะพาติดตั้งทีนี้ ก็เข้าแอปไหนก็ได้ครับ ที่ช่วยสแกนได้อาจจะใช้แอป LINE ก็ได้ หรือมือถือเรามีแอปสแกนในตัวก็เปิดแอปที่ใช้สแกนเลย นะครับ เนี่ยแอปสแกน โอเค สักครู่นะครับ ถ้าท่านไม่มีแอปสแกนในมือถือก็เข้าแอป LINE ก็ได้ครับ แล้วเลือกเพิ่มเพื่อนแล้วก็เลือก2 QR code เนี่ย มันก็จะทำการสแกน QR code ก็จะมีลิงก์ให้นะครับ เราก็กดตามลิงก์เลย โอเค เดี๋ยวสักครู่นะ ตอนนี้ลิงก์โผล่มาแล้วครับเนี่ยเห็นไหมมันจะให้เราเลือก Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วมันจะโหลดผ่านเว็บนะครับ ไม่ได้โหลดผ่าน Play Store นะเนี่ยครับ เสร็จแล้วมันจะมีเลือกนะครับ ว่าเราจะโหลด เป็น Android หรือ iPhone นะ ตอนนี้ก็เลือก Android นะครับ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดเลย โหลดเสร็จก็ติดตั้งนะครับ กดเปิดทีนี้ นะครับ ก็จะเป็น น่าจะเป็น MI Wi-Fi อ่ะนะครับ แต่เป็นภาษาจีน เดี๋ยวหลังจากติดตั้งเสร็จเรามาดูว่าแอปมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เป็นภาษาไทยไหมหรือภาษาจีน ถ้าเป็นภาษาจีนนี่จะยากหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้รอสักครู่ครับ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยนะ ทีนี้ติดตั้งเสร็จกดเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งไปด้วยกันทำการไปด้วยกัน อ้าว เปิดขึ้นมาเป็นภาษาจีนล้วนๆเลยครับ กดตรงที่เป็นสีน้ำเงินนะมันแนะนำเรานะครับ แตะไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วตัวนี้ โอเค ภาษาจีนล้วนๆเลยครับ ลองกดตัวนี้ครับป๊าบเข้าไป มันบอกว่ารอสักครู่นะ มันให้ใส่เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวลองนะ ผมกดย้อนกลับก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง กดย้อนกลับ อ้าว เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ แสดงว่ามันเปลี่ยนเองนะ มันน่าจะเช็คจากภูมิภาคนะครับ ตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วครับ มันบอกว่าให้ลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อ ลงทะเบียนแอปตัวนี้นะครับ เราจะได้ ก็คือยืนยันสิทธิ์การใช้งานนะครับ เพื่อสมัครใช้งานนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็ใส่เบอร์โทรเลย ของโซนไทยนี่เป็นบวก66นะครับ บวก66ภูมิประเทศนะ หรือภูมิภาคนะครับ ต้องเลือกเป็นบวก66ไม่งั้นเวลาจะไม่ตรงนะครับ ภูมิภาคเนี่ย โอเค ตอนนี้เลื่อนหาไทยแลนด์ครับ เจอไหมเดี๋ยวสักครู่นะ ตัวนี้เราจะทำไปด้วยกันนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ครับทีนี้ ใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วมันจะมีรหัส OTP เด้งมานะผมว่า โอเค หมายเลขนี้เลยนะครับ มันส่งรหัสเข้าที่เบอร์นะ นี่มาแล้วครับ ก็เอารหัส OTP มากดยืนยันนะครับ เพื่อสมัคร MI Wi-Fi นะครับตัวนี้ โอเค เสร็จแล้วมันจะให้เราตั้งรหัสแอปนะ ตัวนี้ไม่ใช่รหัส Wi-Fi นะครับ เป็นรหัสที่เขาใช้งานแอปนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ถือว่าง่ายอยู่นะ เสร็จแล้วเป็นภาษาจีนอีกรอบแล้วครับ ทำไงทีนี้ โอเค เดี๋ยวจะกดตัวนี้ลองดูนะครับกดขวามือนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ใช้แอปอื่นๆ เสร็จแล้ว ลองกดตัวนี้ครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ รู้สึกว่ามันกำลังสแกนหา Wi-Fi นะตอนนี้ อ๋อ มันสแกนหาอุปกรณ์นะครับ เนี่ยเจอแล้วครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวที่เรากำลังติดตั้งเนี่ย พอเจอเสร็จปุ๊บก็กดถัดไปตัวนี้ นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ตัวเครื่องกำลังไฟกระพริบแล้วนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้โผล่ขึ้นมาแล้วลองกดตัวนี้เข้าไป เสร็จแล้วกดตัวนี้อีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้อ่านไม่ออกนะ ตอนนี้มั่วนะครับ แต่ว่าท่านก็ดูเป็นแนวทาง นะครับ โอเค รอสักครู่นะครับ อันนี้เด้งขึ้นมา อ้อ นี่ไง มันให้เราตั้งชื่อ Wi-Fi กับรหัสนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งว่า ถ้าจะเอาชื่อนี้เลยก็ได้นะครับ ส่วนด้านล่างนี่จะเป็นรหัสนะ ด้านบนนี่เป็นชื่อ Wi-Fi นะครับ โอเค เดี๋ยวขอตั้งเป็น อันนี้ก็แล้วแต่เรานะ เดี๋ยวผมจะลองตั้งเป็นภาษาไทยครับว่าจะให้ไหม อันนี้ชื่อ Wi-Fi นะครับ ชื่อ Wi-Fi โอเคลองดูตัวนี้ ส่วน ลองกดครับ มันไม่ยอมนะ ชื่อเป็นภาษาไทยไม่ได้นะครับ แสดงว่าชื่อ Wi-Fi ต้องเป็นภาษาอังกฤษ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นชื่อ Wi-Fi ภาษาอังกฤษแล้วตอนนี้ แล้วก็ใส่รหัสเรียบร้อยนะครับ โอเค ทีนี้ รอสักครู่ ตอนนี้มันบอกว่า น่าจะได้แล้วนะครับ โอเคขึ้นมาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูใน Wi-Fi ในตั้งค่านะครับ ว่าไอชื่อ Wi-Fi ที่เราตั้งเมื่อสักครู่เนี้ยมันโผล่ขึ้นมาหรือยังเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตั้งค่าครับทีนี้ไปที่ Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้โผล่ขึ้นมาหรือยังนี่โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับลองกดเชื่อมต่อครับทีนี้ มันให้ใส่รหัสแล้วทีนี้ ก็ใส่รหัสที่เราตั้งเลยนะครับ ใส่รหัสที่เราตั้งกดถัดไปครับ เข้าสู่ระบบ เชื่อมต่อเรียบร้อยเห็นไหม โอเคครับ แสดงว่าเชื่อมต่อสำเร็จแล้ว นะครับ ท่านไหนที่มาทำตามนะครับ ถ้าท่านสั่งแบบนี้มาก็ลองกดสั่งหยุดทีละจุดนะครับ แล้วทำตามนะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่ามันได้เร็วขนาดไหนเนาะ นะครับ ลองเข้าเว็บ fast.com เลย เป็นการเช็คความเร็วอินเทอร์เน็ตของตัวนี้นะครับ ตัวนี้วัดได้อยู่ที่กี่เมกเนี่ย 30 เมก เน็ต 1,000 เมกนะครับ วัดได้อยู่ 32 เมก ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองวัดตัวสีดำที่เป็นตัวกระจายสัญญาณของ 3BB ดูนะครับ ว่ามันจะต่างกันไหม เราจะลองสลับ Wi-Fi ดูนะครับ โอเค การเช็คนี่ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของมือถือด้วยนะครับ ตัวนี้มือถือที่ผมใช้เป็น Poco X3 NFC นะครับ แรม 6 ความจำ 128 นะครับ ตัวนี้เป็น CPU Snapdragon น่าจะ 7 อะไรสักอย่างเนี่ยนะจำไม่ได้นะครับ ตัวนี้เรามาดูเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ความเร็ววัดออกมาได้อยู่ที่ 200 กว่า เห็นไหม 300 เลยนะครับ กับไอที่เราติดตั้งใหม่ได้ 35 เมกนะ <laughs> มันก็สมกับราคาเนาะนะครับ สมกับราคา 269 บาทนะครับ อันนี้ที่ผมวัดนี่เป็นวัดตัวกระจายของ 3BB นะครับ ไม่ใช่ตัวสีขาวที่เรากำลังติดตั้งนะครับ ทีนี้เราลองกลับไปวัดตัวเดิมครับ เมื่อสักครู่นี้ กลับไปวัดตัวที่เราติดตั้งใหม่นะ ของ Xiaomi นะครับ ลองวัดดูครับได้เท่าไหร่ จะวัดให้ดูอีกรอบหนึ่ง ตอนแรกได้ 35 ใช่ไหม โอ้ 36 30 เนี่ยวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยังดีเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ กระจายสัญญาณได้ครับ ขอบคุณครับ